นี่คือคลิปตัวอย่างของเกมไบอันผจญภัย ขอรับรองว่าไม่มี spoil อย่างแน่นอนครับ เกมไบอันผจญภัยนั้นเป็นเกมที่สามารถดาวน์โหลดและเล่นได้ฟรีสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้เล่นได้ความบันเทิง อย่างสุดซึ้ง แล้วก็อาจจะมีข้อความที่ไม่สุภาพปะปนอยู่บ้างนะ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าไม่มีข้อความลามกอนาจารอย่างแน่นอน แล้วก็เกมนี้ถูกจัดอยู่ในเรทสิบสามบวกนะ แต่ว่าไม่ต้องเอาผู้ปกครองมานั่งดูนะ เดี๋ยวเขาจะหาว่า มึงเล่นเกมอะไรวันนี้ แนวของเกมไบอันผจญภัย เป็นเกมที่จะทำให้ผู้เล่นได้รับความผ่อนคลาย ซึ่งเกิดจากการทำงาน เป็นเกมเล่นง่ายๆสไตล์คิคุอาโนเนะจึงได้เกิดคำนิยมว่าใช่ครับผมเล่นเกมนี้มาแล้ว เกือบจะขว้างไมค์ทิ้ง ทุบจอคอม กัดสายเมาส์หนู หักคีย์บอร์ดปอกลอก เอ บี ซี ย่ำยีเคสคอปเนื้อเรื่องโดยย่อ จากตำนานไบอันได้ย่อข่าวลง กาลครั้งหนึ่ง มีปราสาทแสนสวย ซึ่งมีเจ้าหญิงแสนสวยถูกลักพาตัวไปไบรอันผู้แสนกล้าหาญเอ้าเฮ้ยกระดาษขาด
ไม่ spoil หรอกเล่นเองดิเว้ย
ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของเนื้อเกมกันนะฮะ เกมนี้มีการบังคับที่ง่ายมากครับผม กดลูกศรลงเพื่อเดินลงนะฮะ กดขึ้นเพื่อเดินขึ้นนะครับผม แล้วก็กดไปทางซ้ายก็เดินไปทางซ้ายนะฮะ เสร็จแล้วก็เดินไปทางขวานี่ก็กดลูกศรขวานะครับ ตัวเกมเล่นง่ายสุดๆครับผม ต้องพูดเลยนะฮะ แถมยังมีภาพที่สวยงามสบายตานะฮะ เล่นแล้วหายเครียดแน่นอนนะครับผม เราจะทำการตัดเข้าสู่เสียงในเกมนะฮะ
พูดเลยนะเว้ยว่าใครแม่งตายได้ร้อยครั้งนะแม่งโคตรกากอะ
กูไม่เล่นแม่งละ ก็ขอฝากอะไรไว้หน่อยนะครับ ก็ใครที่ขี้เกียจเล่นเองนะครับ ก็สามารถตามลิงก์นี้ไปดูได้เลยนะครับ